สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โมมาป่าแต่เช้าเลยนะคะ ข้างหน้าทางเข้ามีรถจอดอยู่คันหนึ่ง แล้วโมก็คิดว่ารถคันนั้นต้องมาหาเห็ดแน่ๆเลย มากับพี่ยักษ์นะคะ <laughs> ไปกันค่ะลุ้นๆว่าจะทันเขาหรือเปล่านะ ทุกทีมาไม่มีรถแต่วันนี้มามีรถจอดไปแล้วอะ ไปค่ะรีบเดิน โอ้
This look like, huh?
นี่ค่ะ ดอกเล็กๆ โมขอเอาดอกนี้นะ ไม่เก็บคงจะไม่ได้กิน <laughs> ไป เราไปกันต่อ โอ้ย แตกเลย มือแรง นี่ค่ะนี่อีก แอบอยู่ ใต้ใบไม้นะคะ เฮ้เฮ้วันนี้ก็หมานนะเนี่ย เจอหน่อยเดียวบอกหมานแล้ว <laughs> ไม่ เราต้องพูดในสิ่งที่ดีๆไว้ก่อน <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเข้ามาใช่ไหม เราจะได้หมานหมาน สองดอก นี่นะคะ อืม อีกสองดอก แล้วก็ตรงนี้ อุ้ย สวยสวยสวย มุดมอส <laughs> โอ้ยก็ถือว่าโชคดีอยู่ดิ โอ้ยทุกคนนี่หนึ่งดอกอะ แอบ สวยจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เยอะเองเนาะ อืมตรงไหนอีก เหมือนเห็นแวบๆอยู่ทางนี้ โอ้นู่น ซุกอยู่ในป่า นี่ค่ะ อยู่ฝั่งนี้ อึ๊บ โอ้ยสุดแขน นี่ค่ะ สวยนะ ทุกคนคะโมคิดว่าโมเจอเห็ดผึ้ง <laughs> หนึ่งดอก แต่น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเลือดหรือเปล่า นี่นะ อืม อ๋อ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ นี่ค่ะ กินได้นะคะ นี่สีเหลืองอ่อยค่ะ เอาไปนะคะ ทุกคนคะโมเจอเห็ดมันปู <laughs> รอยคนเดินผ่านไปแล้วด้วยนะ นี่ค่ะ แอบอยู่ตรงนี้ นางหลบดีมากเลยอะ <laughs> รอโมใช่ไหมล่ะ เห็ดจ๋า โอ้ ขาเริ่มนิ่ม อีกดอก สองดอก มีไหม นี่นะคะ นี่นะคะ มันแอบอยู่ในกอหญ้าเนาะ ต้องค่อยๆแหวก ค่อยๆล้วงขึ้นมา ตรงนี้หลายดอกอยู่นะคะเนี่ย แต่ว่าเริ่มจะแห้งแล้วอะ ก็เก็บเนาะ ไปเลือกเอาที่บ้านนะคะ กำลังจะเดินออกเหลือบมาเห็นตรงนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ขายาวด้วย อุ้ยนางงามของวันนี้นะคะ นางงามมากเลยอะ ดูสิคะ ขายาวเบื้อยเลยอะ โอ้โห อันนี้สวยสุดของวันนี้เลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ มีตรงนี้อีก นี่นะ ซุกอยู่ข้างในเนาะ ชอบหมกอยู่ตรงเฟิร์นนะคะ ตรงที่มันแอบอยู่ตรงเฟิร์นอะ ขาจะยาวแล้วก็สวยมากเลยค่ะ มันจะมีความชุ่มชื้นหลงเหลืออยู่นะคะ แต่ตรงที่ไม่มีเฟิร์นอะ ก็จะออกแห้งๆหน่อยเนาะ แต่ว่าดอกสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาออกนะคะ ขาตรงนี้เสียนิดนึง
This one is the first mushroom I find after ten minutes searching, looking. I, sh I sure my girlfriend should not find yet.
You find?
Yes, and you keep calling me.
You have to answer me when I...
I say yes, yes, yes.
You have to do...
Take you, take you.
Okay? And say thank you.
Thank you. But I found there.
Let me see. Wow.
Hmm. Let's see. Yeah, the, take the bag, voila.
No, it's okay. You can keep it. I don't want. Take one. Give me
And you keep calling me.
Underwater?
Inside.
I used to carry.
Yes. Or you don't want, you give me.
It's okay. You can smile.
เรียกอยู่ได้ ดอกนี้สวยใช่อืมมันจะเห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ดอกนี่นะคะหนึ่งดอกกำลังจะมอดม้วยนอนแอ้งเม้งส่วนตัวนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ไม่เอานะคะอยากเจอเห็ดเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ากินได้หรือกินไม่ได้อ๋อ <laughs> โมเห็นละ เห็ดตายเบื่อนะคะ No, it's poison.
Ah bon? What the name of this mushroom?
อืมโมเจอเห็ดเห็ดหน้าแหล่นะคะเป็นตระกูลเห็ดดินเนาะโอ้แต่มันขาแดงนะคะขาแดงแบบนี้โมไม่กินนะขอโทษทีเด้อน้องเห็ดกลับคืนสู่ที่เดิมแต่ดอกใหญ่มากเลยทุกคนคะโมเจอเห็ดปะการังแต่ดอกยังไม่ใหญ่นะคะนี่ค่ะอยู่บนขอนไม้เนาะแล้วก็นู่นนะคะเห็นไหมคะดอกยังไม่ใหญ่เนาะแล้วก็ออกจะแห้งๆนิดนึงด้วยหลายพุ่มเลยอะค่ะนี่นี่แล้วก็นี่นะคะเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดอกโตๆแล้วค่อยมาดูใหม่เนาะอืมโมเจอเห็ดผึ้งสองดอกแอบสามดอกนะแอบอยู่โคนสนนี่ค่ะแข็งอยู่นะโมเอานะคะขากรอบมากเลยนะเห็ดผึ้งชนิดนี้แกงอร่อยนะคะนี่นะคะสองดอกดดไปนี่ออกมาซะดีๆนี่ค่ะได้ยินเสียงพี่ยักษ์เรียกนะคะโมกำลังจะเดินไปหาพี่ยักษ์เนาะมาเจอตรงนี้อีกอ่ะโอ้ย ทุกคนคะเมื่อกี้โมเจอฝรั่งคนหนึ่งเนาะเขาหิ้วถุงนะคะ แต่เป็นถุงผ้านะคะ แล้วข้างในถุงผ้าโมคิดว่าเป็นเห็ดผึ้งนะคะ โมแกล้งถามเขาว่าได้เห็ดหรือเปล่า แต่ฝรั่งโกหกโมนะคะ ว่าไม่เจอเห็ดสักดอก คิดดูขนาดฝรั่งนะยังโกหกกันได้เลยเนาะ